นละคนตี้าเอ้คกดนามกันเนาะไหลจุ๊บหน่อยใส่เแลนี่ใช้เลยถามได้เลยนี่เนาะพระพรมีเลย นี่กต,ตออสบายดีบสบายดียดพี่น้องเวิร์ดสุขุขสุขชนพี่น้องไอนะ้เนาะโดยนะ่านผู้ชมเปิดภาพมาเลยอยู่ที่ที่ดินใหม่ของลุงน้อยอีกแล้วพี่น้องวันนี้เข่ามาหาเพื่อนพี่น้อยตอนเที่ยงเทียงทำบุษมและเพื่อได้ใช้กุบสีฟะนะ้าเนาะสบายดีเด้อโดยสบายดี้ยงน้อยโดยเป็นยังไงห้อนบ่ห้อนอะไรเลยห้อนเน่าเน,นาะ ในพี่น hmm. okay. ้องแล้ว hmm. ก็นี่เอาผ้าตังมาขังเพราะว่ามันเด็ดแห้งรีบไวยนี่โดยนึกว่าคนบ้านใดพี่น้อยเนาะเทศซาวบัวพี่น้องเอ้ยจนลงโดยมาน้ำกันพี่น้องเอ้ยพอดีเจอเพิ่นอยู่ข้างเอาเลยชวนเพิ่นมาเลยน้อยเนาะเด็ดซะแยังเห็ดยังบ่ได้น้องน้อยเนาะคุดยังยังบ่ได้ใช่พี่น้องมันเด็ดเกิน ที่คุณกินได้จะคุ้มนะเม,นม,มื่อกี้นี่ทางม,มูลแล้วเพราะว่ามันเล็กเท่าไรเท่าไรอันสั้นสิบเซนเสาเราอ่า,า,าเออสั้สิบเซนอืมคมเล็กอย่างาาที่เพื่อเทปูนเทียงอย่างนั้นเนาะเออเอากระบอกเคยคุณจะเคลื่อนจะเอาเช่าลงแล้วเอาปูนเอาปูนน่ะทมลงเลยบ่โดยโดยนนั่เกระชีบประมาณนั่นแหละเสากัมเพงเสาหัวเล<อ>ย เ่าก็บอกเคยกันถามมาแห้งแล้วแล้วเลยกินข้าวกินน้ำเลยกินข้าวออมยังขับผงกับผงเออกับผงไปย่อเฮือนซอยก็เจ้ามือเ้าเนี่ยฮือนแม่สาดวงโดนได้เอาหอยเสาดวงดวงดวงตัวได้ดวงอันบ่แม่จะฝนบ่ฝนได้ใช้บุญหนึ่งอันเด้อโอ้ด้วยด้วยห่ากัมาดิ เพิ s. <S ่นหาดีว oh. ่าว oh. ัดจ you know ันทร์ลงน้อยไปงอเฮือนซอยไหนเด้อเลยไปเพิ่นหาไปข้ามไปคูนี่เพิ่นเนาะกระบอกไปคือว่ามันจะดำบอๆไปแสดงความยินดีในเพิ่นนั่นแหละเนาะก็บอกจะคอยผู้เรียนแล้วอยู่ในบ้านอะไรเสียเออกระลาษกระบ่ได้บอกแล้วโดยเรื่องเรื่องคือเรื่องคนบอบอกขออนุญาตกับเขาโดยมีลำวงบ่ โมเมนตนะโมเมนต์เหนขึ้นเือนนอนลืมนเือนจะกนาวนชมปหา่นแบบเร่องเคยเนาะซอยกันพี่น้องเงาเสาพี่น้อยงเด็ดลเราพี่น้องปีนเิ่งโเห็ืยังจุไ่ได้เลยปาเหายมาเรียบร้อยบัดนี้พี่น้อยถ้าให้เอามาให้น้อยห่อกับทรายพี่น้อย ก็คือเสี่อมานี่แหละเทตีนเสาคนนี้แหละทะเลาะหน่อยหูปะสองมาเทหลานหนึ่งเซนอ๋ออย่างละเครื่องนั้นเราสบัวเบิ่งนี่นะก็แสดงว่าถือก่าทั้งบ้านทัาอยู่บ้านเราล้านหกเลยยางละเครื่องมันเป็นตามบางล้านอันนี้ใก่ด้วยเนาะเมี่ยอันนี้มันใกล้ในเรื่องเขาดูดในน้ำคลองเลยเนาะมันใกล้ก็เลยถือใงเป็นหนาเมื่อยอยู่บ้านท้าก็เป็นก่ขิกกินกำไร เมนหาน้ำมกน้ำม,มันไปนมาเอาพี่น้องเด็ดเลยไซที่พอน,น้ำสางลงหน้อยใส่อันลววาาลเลยอืมด้วยเราวางงัวมาโคมเด้อมีแต่หอยงัวงนน่ะติ่มอยู่ต้องเฮ็ดนั่งก่อนเฮ็ดเฮ็ดทัว่วเฮ็ดด้านไว้ใันนี้อ้อมไว้ตะงนางน่ะมาได้เราไปลงหน้อย ยังบ่เออนนอนเผานีเจ้าเจ้าอยู่กับตัดนั้นมาก็ได้หน่อยหาทัดนามแต่ยังมึดมนดิเอานามแมวคืนนะปกไว้เย็นโคมเย็นหักเลยโดยออกขับไปยังบัเนี้เนาะปลอดภัยพี่เลยขุมตะกอนนั่นอยู่ตรงนั้นบ่เ่ยนี่ม่ได้ยังขับพุ่นีี โดยนี่แหละมชี้ใช่แล้วพี่น้องเยต้องหาต้นไม้มาปลูกน้ำเด้อมันห่อนแบบนนีะ้ต้นหมวกต้นมี่ <laughs> นมนมหน้าบ้านนะแมนชันบัวไว้ได้มันกลางเดดกลางนี่เราเนี่พี่น้องยข้าเจ้าดุดออกมาแบบมาเหลือต้นไม้อีกต้นเลยนะเห็นบอกขาเจ้าปลูกไม่แต่ต้นกอดน้ำไม้ต้นนิสัยยาต้นนั้นก็ตั้งเสาเลยได้พี่น้องเย บุงเนะืนภยนสองสี่นหกแปดเก้าต้นถือว่า่ยยอดบดนนุ่งมกระชื่อออกมาเลยพี่น้อยอาไปใช้ชบวัวไปใช้เ, <laughs> เอ,อ,เอโดยได้จะคลิปอจร่ะคลิปเดียวอ๋อน <laughs> ขอยง <laughs> ไ้จะคลิปเ่พี่น้อย เน็ตแห้งอยู่ว่ะในน้ำบัลปุนสีมีเนาะเคยลงยังบอครีดกันเจ้าวางขมคมขมบกูะไรเออขมบกใหญ่พอดิไก่ฉ่ำโม่ผมบอเจ้าเคยไปบ่อิ่นฉ่ำโม่เคยไปอันนี้อ่ะจ้ะพี่น้อยนี่ข้างแรกเลยเออเคยทำไมเถื่อนพี่น้อยโดยพี่น้องเลยอ้าวเต็มตึงอยู่ตินนี่พี่น้องเยโดย เอาจ้กากมาหมพี่น้อยมันจะมันเด็ดแห้งวยด้ไหพี่โดยแล้วเขาที่ยังโจดในหมนี่ก็ยังเอาไปอยู่พี่โดยนี่นบูมีหมเลยเด็ดเตท,ทนี้ทันี้เด็ดเนาะผีเซาเพิ่งอะไรเตรียมแล้วพี่โดยสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิป เสติต้นบ้างน้อยเสยติต้นโดยกันคุดเลยเออจอดรถห่มมาเลยกระบะมันรถกันคันเด็ดให้เลยด้วย พลังพูคอยพ่อเรื่องกระดานได้พลังเอยโตนั่งเงินมาไทยตรงไหมพลังเขเรื่องไ่ได้พลังพลังย่างสื่อมันสื่อย่างโอ้น้องชาวขึนนี่หรออบานหบ่บ่มาตาใช่ไหมบ่นหมุนวัดเออพม่ยิงหรือใช่ใช่แล้วลุงมันต่กินเบียอยู่ทางไปงเอออี่เพื่อนลังอีกพี่นยมาดากินยหลมดา เพื่อก็เล่าได้จิบอ่ได้ไดเ,ลไเลยคือเราลาตีออืมไอ้น้อยเลยที่ของลุงบ่เออไอ้แล้วจะมาไอ้น้อยเหรอเนาะวันนี้จะเอาน้อยอามันด้เก็บมาได้นไหมอ๋ออ,อมามันกี่ระยาง<ช>อืนทางปูนพี่น้องเลยนี่ใส่ปูนแล้วก็ใส่นี่น้ำ ดไปเบืงละพุทก่อนพี่มาโอ้ยเนาะเด็ดใกันลีโ่ลงเออจะจะมาน้าติเข่งหมดมั้งเบิ่งดีน้ออน พอมีแล้วขุดถอยเนี่ยคน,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 นม่นมามากี่ยคนก็ถอยโดยโอ้น่ำมันจุดโมบก็มาไว้กันเนาะยน่มันแขน้งเลยนี่พี่น้อยไสตต้นได้หัวอะไไข,ขแล้วบันพอน,น,น งวงมาวนนำน้ำางเนาะกระปูกันปูนี่ไห้ก็ได้หาเนี่ยปิปปูลองมาคุนีิด้วย้านี่เองเลยบองน้อยเชียเลยม่เหอนึ่งกับน้องหมอมันเละถือกับว่าบอ้กเบ่งบัอล้่งเนาะยัถือไปกินเพื่นทีเราแค่ขึงยากเช ถึงแล้วกูตามนั่นแหละเช่าห้องปุงช่างกางรถหน่อเปล่ามนเตยชิมัมมงลงรวยเรียงคนละครึ่งกับนี่ลงตัวเสียมกระดามสันได้เสียมกะเวดามียาวนเนี่ยมันจังอเป็นเขาเนามันนักตรงนี้มันนักใครเนี่ย มีไผ่เนี่ยคมาหาจำเลยเนี่ยโมมีบ่บ่ไม่เจ้เจ้ากับโดยต้องรัตังนามาแบบนี้ัมาให้กว่าเข่าลงหน่อยเนาะดึงเพลงสู่ๆเพ่กลังใจให้ขุดพ่อดำนี้กานหน่อยแล้วก็พักคุ้มสองคุม้มเพราะว่าผ่าขุดตอ,อนแรงพุ่นคาการม์ว่าฝนสะต,ตกหนักได้นเบงนี้ถวามันท่อนอยู่นี่นี่ ไปดิเด็กเอาลอไมนเลื่อนันก็ใส่หละมันดูมดมาด,มดิให้มาเลยค<ะ>รับเ<ะ>รื่ปลสาระมมัวบ่ฮะสาระมาแล้วผูช่วยลงน่อยแล้วนี่เ <c oughs> ด็ก่น้ง่หยมาแล้วมาแล้ว Vài đi đó rồi, à, Thơ đẹp chẳng đi mà bạn nó Đẹp đẹp เมียงอะไรมียงอะาาลกซอยเมียงกักสติงพ่อเออเดี๋ยวสบายดีสิเนี่ยดียพ่อลม้เนาะบัวรถมาาสียลอกซอยฟาโถ่หน่อยมาป่าตัได้ยังนี่เลองไม่รถได้โอ้ดินสมดินะโมขมขมมันก่อนเด็ดเด็ดเด็ดเ ยังแจ็คสตรีมคูเขาไม่เอียดเราจ้ะน,น่ะเด็ดไไพรเน่าเอ้าบ้านยังได้บ้านทาน่านขายรถบ่เอ <laughs> อได้แล้วกัไรด,ด้คย าเด็ดไว้ห้องนี่ไปนั่งในหัวเต้นดงลยน้เดยบมีนี่กับรัวแล้วพี่น้องจะอยู่แสมันเด็กใคระนี่นี่ขำนิกียน้อยนะับอาบบ้านเย็นๆนวสุ่ให้ขันห้องนี่ก็ข่าวน้้น่สลา พี่สาวโมรับประสนได้ลองแม่ขึ้นน้องกันอ่อนนี่ตบเสือผาแล้วพี่พาทุ่งน้ำตัวพันธั้งนั่นเลยน้อยเนาะไหลพี่ไปเลยน้ำปรดานมาแล้วก็แรกน้อยอะไรอย่างคดมาเทใส่เต็มคุมเต็มคุมรถแล้วมาคุดน้ำล้างบ่เลยมันอ่อนตอนนู้นเองโดย ปะเดนออนเขก็มาคุดไม่เ่เมื่อ้ดวหมกบานนี้ครับบริข่ามานาเนาะจเมื่อยด้วย้ากระาบยุยน่จะมาหาจากเมาวนสองี่านน่าจะพายออออกคาร์ลน้ำไงเนาะไหจกเใสเลยนี่ หา,าได้ามได้หนิน้อเกระต่ายพมีเลย